สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมปลา เออปลาอะไรนะ เกมฉันคือปลานะครับ เป็นเกมออกกำลังกายปลา แต่ว่ามันติดในขวดโหลได้ไง โอเค เริ่มกันหน่อย <laughs> เอามีฝูงปลามาด้วย เป็นคนเล่นหรือเปล่าเนี่ย ปู ปู ปูเสฉวนใช่ไหมงั้นก็ไปต่อ ไม่ใช่ นี่มันกุ้งเหรอ หรือว่าไม่ใช่มันตัวอะไรเด็กไม่รู้จักเลย กุ้งเหรอ นี่กุ้งใช่ไหม งั้นหาปูธรรมดาก่อน เดี๋ยวนะ งั้นหาปูธรรมดาตัวก่อน อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาตัวพุทโดนจำสัตว์อะไรก็ไม่ได้ด้วยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ สัตว์อะไรน่าสนใจมั่ง สัตว์ เออซันฟิช เดี๋ยวก่อนปลาโมลา โอ้โหเฮ้เพื่อน ปลาโมลาอยู่ไหน ฟิชโมลาได้ โอเคปลาโมลาเนี่ย ใช้กัน เป็นปลาโมลาแล้วกัน เดี๋ยวนะ ปลาโมลา นายเป็นกลุ่มของฉลามหรือเปล่าปลาโมลาเนี่ย เออปลาโมลา เดี๋ยวนายน่าจะต้อง อืมปลาโมลาช่างเถอะช่างเขาเถอะเออหมุนหมุน มันเป็นพวกนั้นได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ เออ มาแค่สี่แล้วก็กลับบ้านเป็นตัวนั้นไหมไม่ โอ้ปลามูลาอย่างเยอะ เออไปที่กล้องนะ แล้วก็ไปทาสีตัว เริ่มอยากได้สีที่อยากได้มาขึ้นมาแล้วของปลามูลาเนี่ย โอ้โห เท่ดีจริงๆนะเกมนี้ เกมนี้เท่มาก เท่มาก โห ทำมาเป็นฉลามเลยดีไหม เราเอาว่าน่าจะต้องทำมาเป็นฉลามนะ ฉลามแล้วกัน มาเป็นฉลามมูลา เออเดี๋ยวก่อนเป็นฉลามมูลาเลยให้หมดดีไหม จะได้ ชอบกับการเล่นมากนะอันฉลามมูลานะครับ ตัวเป็นจะเป็นอย่างนี้ อันฉลามมูลาเนี่ย ฉลามมูลา แล้วก็อันนี้ก็เป็น สีฟ้าเหมือนกัน ให้สีฟ้าหมดทุกตัวเลยดีไหม ปลาชาร์กมูลาเนี่ย ปลาชาร์ก เอออันนี้ซันฟิชเป็นหมวดหมู่ของฉลามนะครับ เดี๋ยวก่อนเอาสีขาวมา แล้วก็ ไปแต่ง ไปแต่งสีให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็สีน้ำเงินมา ทามาที่ตัวเลย เออเหมือนผม ทำเสร็จแล้วนะ ถูกต้อง โอเค โอเค ให้มาเป็นปลาตัวสีนี้ให้หมดเลยได้ไหม จะได้ไม่เสียหาย ปลามูลาเนี่ย ให้สีหมดทุกตัวเลยดีไหม หมายถึงปลามูลาเนี่ย มีปลามูลากี่ตัวนะ จะได้ทาสี อืม สามตัวมั้งมูลาเนี่ย อืม เดี๋ยวก่อน ขอไปทาสีก่อน ทาสีเจ้าตัวนี้ กล้อง แล้วก็ ไปทาสีตัว ชึบ ปุ๊บปึ๊บ ปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ชึบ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  ปึ๊บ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 ชึบชึบ ปลามูลา โอ้โห สร้างมาเต็มเต็มเลยนะปลามูลาเนี่ย แล้วก็สีขาว แล้วก็ อุ้ยบอกว่า ไม่ยุ่งก็ได้ ทำคน บอกว่าสีขาวไง มา สีขาวให้หมดเลยดีไหม จะได้ เออเป็นสีขาวแบบนี้แล้วนะ รู้แหละว่าจะต้องทำไง อึ๊บ โอเค สีน้ำเงินนะครับ วันนี้ก็ชอบอยู่นะ การทำเนี่ย อือหือ โอ้เท่มาก เท่มาก เหมือนปีกยังไม่เสร็จ อืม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 ให้ครบทุกตัวเลย สีน้ำเงินเนี่ย ให้ครบทุกปลามูลามูล่าเลย พอแค่นี้ก่อน ปลามูลา ออกก่อน นี่ปลาปูลาเท่มาก พ่อ
ครับ
ดูปลามูลาพันฉลามหน่อย
<laughs> สวยมาก
โอเคครับ
เคยทำ
วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมฉันคือปลานะครับ ถ้าเจอ Robux ไหนก็ซื้อปลาตัวอื่นมานะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ